กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกูสู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้บ่าวยาวก็สิพาพี่พาน้องเข้าไป บ้านหนองคำแฮด เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือบ่าวยาวก็สิเข้าไปหา เอื้อยน้อยที่อันเฮือนซานรับให้ใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เอื้อยน้อย อันที่เราเป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่งอะเนาะก็คืออ่ะ บ่ยาวก็สิเข้าไปหาเอื้อยแล้วก็สิเข้าไปอันเรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแหละพ่อแม่พี่น้อง เรื่องการซื้อไม้ซื้อตอกเนาะก็ ว่าสิเป็นจั่งใดกับบ่ยาวก็สิเข้ามาอัปเดตเบิ่งเนาะว่า หาไม้หาตอกแถวนี้พอไล่อยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่อัน ได้รับความช่วยเหลือจากครูบาเพิ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ อ่าซึ่งอ่ารายชื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ อ่า อ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ซึ่งก็เป็นครูบาเนาะพี่น้องเป็นครูบา ที่ เพิ่นได้อันสร้างขึ้นได้เพียงแต่ตอนเฮือนไผใหม่เนาะก็ผู้ใหญ่ใจดี ผู้เก่าเนาะพี่น้องท่านเก่า ก็ รายชื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ อ่าพ่อสายคำ คำมีและครูบาเย็นเนาะเพิ่นอยู่ ประเทศนิวซีแลนด์เนาะพ่อพี่น้องที่พ่อแม่พี่น้องจำได้บ่เนาะที่เพิ่นเคยปลูกสร้างเฮือนซานให้เอื้อยแพงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็หลังที่สองที่มาปลูกนี่สิเป็นเฮือนของเอื้อยน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ยินดีนำเราเนาะ ก็โอเคพี่น้องว่าสิเป็นจังไดก็ต้องลงไปหาเอื้อยแล้วเบิ่งเนาะว่า เรื่องไม้เรื่องตอกพอหาทางนี้ได้บ่อยู่บ่เนาะพี่น้องก็โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันกับบ่ยาวเด้อ ยาวก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยสบายดีเอ้ย
โดยสบายดี
โดยสบายดีน้องแหละ อืมลมเนาะ
ลม
หนาว หลายมื้อเลยเนาะพี่น้อง อ่า บ้างออกเรียบร้อยเนาะเฮือนมัน
ย่างแล้ว
อืม โอเคโอเคเดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งเฮือนเบิ่งชาติก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวจังมาคุยกันเรื่องใหม่เรื่องตอกเนาะไป
โดยเนาะ
ตัดผมใหม่บ่น่ะ
อืม
<laughs> รอเลย
มาเขาเนี่ย
อันนี้น้ำไม่ใช่เฉยๆนี่คือมีน้ำไม่เหรอ
มันแบบเขาดู
เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังกันนะ
เขาดูมาเขามีแล้วเขาเขาอยู่ เจอเฮือนนั่นเอง
อ๋อโอ้
เป็นให้มันอ่อน
โดยโดย
เฮือน หน้าเขาเจ้าแหละ
อ๋อ
หน้าเขาจะห้าวเขาเลย
มันเป็นของเอ้ยบ่ซะ
พ่อแม่แม่ไปทางเขา
อ๋อ
ของเขาเขาเมื่อไหร่จะหอดเขาอยู่บางกะแม่
โดย โดยโดยโดย
กะ ไป ยัดแล้ว ไปมาลูก
โอเคพี่น้องบ่าวยาวก็มาฮอด หม้องเฮือนซานเราที่ใหม่ตะกี้อะเนาะ <laughs> บ่าวยาวคือให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยเด้อ ก็มาเบิ่งหม้องที่เราสิปลูกหม้องใหม่แล้วพี่น้อง อันหม้องนี้เอ้ยสิไปเฮ็ดหยังเอ้ยบัดนี้
ไว้เป็นยังไงปูพักปูหญ้าไปนั่นแหละ
อ๋อปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ
โอ้ย
มาอันเฮือนน่ะเอ้ยตั้งหม้องใด ตั้งหม้องนี้บ่
เคยไปให้เป็น
โอ
ยังไปนี่น้อยหนึ่ง
้ อ๋อโดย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  อันนี้ก็ปลูกอะเนาะ <laughs> ปลูก
ค่ะ
ปลูกผักบัวพี่น้อง มีแต่เบี้ยพริก โดยโดยโดย ที่ได้สวนผักแล้วกันเนาะพี่น้อง อืมมีเบี้ยหมักถั่วพริก หลายอันหลายอย่างสวนแล้ว โดยโดยโดย นี่ก็ปลูกมาปลูกหม้องนี้ เอ้ยสิปลูกใส่หั่นบ่ หม้องนี้บ่
โอ้เป็น
ฮะ
เป็น
ออกไปข้างนอกบ่บัดนี้
เหมือน
อ๋อนั่นของดินของเอื้อยบ่
เหมือน
อ๋อ อ๋อนี่เอ้ยสิเฮ็ดเป็นสวนได้บ่บัดนี้
จะเป็นโซนเลยแบบ
โอ้
สวยปูพักนี่นี่แหละปูพักปูมาคิดนะ
โดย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  วันนี้เอ้ยสิปลูกพี่เนาะ
อืม ตอนนี้แหละต่อตอนนี้
อืม
มีโหตัวนี้ออก
โดยโดยก็คือหม้องนี้ไว้เฮ็ดสวนเด้อบัดนี้เนาะ
เป็นโซน
ปลูกเลยบัดนี้ <laughs> เออ
แต่เอ็ดหน้าเอ็ดหน้า
โดย ปลูกผักปลูก สิ่งทุกอย่างแล้วบัดนี้เนาะ
พัก แม่
ปลูกพอได้ขายแล้วบัดนี้พอได้กิน
คิดพอได้เก็บได้กินได้ขายแล้วใช่ไหม
โดยโดย
ไปคิดไปโง่ไปนั่นเลย
อืม จ้าจ้า
ไปขายในครอบครัวเนี่ย
โดยโดยโดย อืมใช่ไอ้ผู้นั้นบ่ได้มาบ่เพิ่นน่ะ
มื้อนี้บ่
น้องจังน่ะ โดย
เมื่อแล้วเฮาเมื่อแล้วน้องชายหลานชาย
โอ้ โดยโดย อันเอ้ยกินข้าวกินน้ำนะบ่ซะมื้อนี้
มื้อนี้นะบ่
โดย
กำลังอันนึ่งข้าว
กำลังข้าว โอ้โทษก็โทษแต่มาพัดจังว่า
แล้ว
โอ้ไฟลวกไฟใหม่ตะกี้ก็ยังมีอยู่เลยนะพี่น้องเอ้ยผ้าแพรเราก็ได้ อืม หนาวหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่นน่ะเอาลายมือแล้วลมงานฝนตก
ยังดียังมีผ้าห่มบ่ ยังมีผ้าห่มเพิ่นเอามาให้
มีผ้าห่มเพิ่นเอามาเฮือ
อืมยังดี
เพิ่นมาแจกเฮือนั่นแหละก็ยังมี
ฉันน่ะแม่นหนาวเพิ่น
แต่ก็โหพอดีเฮอหลานชายมามุงเฮอหันในเขาได้อันนั้นอยู่หันโหฝนตกเมื่อกี้
อ๋อหัวบ่นะ
โหที่
อ๋อ
ว่าโอ้ยขาฝนก็มาบ่อนแล้วก็
อันลังกะซีบ่คือหญ้าน่ะอยู่หุ่นนะ
หญ้าได้นะ
เอาหญ้าบ่อยู่หุ่นนะ
นี่แล้ว
อ๋อ
หญ้าหาหญ้ากับตัวแล้วหญ้ากับขาเมียนเมื่อละ
เอาโดยโดยเฮาก็บ่ได้ย่างให้เบิ่งจักเทื่อทางพุ่นน่ะ
ก็ได้ไปทำแทนสองแทนเลย
อืม โดย
นะครับ มันไทโลนี่กำลัง
อืมเนาะเนี่ยมีแต่ผักแต่หญ้าพี่เนาะ ปกติเอ้ยก็ปลูกขายอยู่บ่นี่นะ
ลูกอันนี้ก็พอได้ค่ะไอ้แก้ตอนนี้น้อยนิดนิดนี่แหละหันมันคือว่าแล้ว
อ๋อ เพราะคือเห็นปลูกหลายแท้นะ มีแต่ผักอ้อมอยู่
ปลูกเก็บกินขายไปนี่แหละพอได้แก้ประจำวันไปนี่นะหากคือว่าแล้วพักบ้านเฮามันก็เป็นราคา
อ๋อโดยโดยโดย อืม
บ้าน
แม่นอยู่แม่นอยู่
แม่น
พันหนึ่งสองพันนี่ก็ทำสิกินพี่น้องเอ้ยผักอยู่บ้านนะ
แม่
โดยโดยอ่ะเป็นนั่งพุ่นได้สิเอ้ยมันฮ้อนแดดเนาะ
แม่พันกัน ก็ลูกก็
ก็ลมได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะครับ
แย่
ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อที่อันมีเสียงรบกวนเนาะก็
หนาวละ
กับบ่าวยังบ่ได้เสียบใส่ไมค์เนาะพี่น้อง อ่าก็ มันก็เลยเสียงอาจจะมีเบาแน่นะพี่น้องเนาะ อึบอืมเดี๋ยวเอ้ยสิเริ่มลงมือมื้อไหนบัดนี้ สิเริ่มลงมือมื้อไหน เฮือนอันเรื่องเฮือนเรื่องซาน
เงินเงินหนึ่งพันว่ากันไงกันลืมลงมือนี่แหละมืออื่นมือนี่แหละ
แม่น <laughs> อยากมานอนอยู่ติ
เอออย่ามานอนแล้วอย่ามาอยู่แล้วอาศัยหมู่อยู่กับแม่นอยู่บัดเขาลงมาแล้วเขาจะไปอยู่เซอร์บัด
เอ อ โอ้โดยโดยโดย
น้องเพิ่นลงมาแต่เวงหั่นนะ
อ๋อ
มันก็มันเคยจะฮอดยามไห้ยามนาเด้
อ๋อเพิ่นยังสิลงมาอยู่บ่บัดนี้
เพิ่นก็สิลงมาแล้ว
อ๋อเพิ่นมาเฮ็ดไร่นาบ่บัดนี้นะ
เอ็นไห้เอ็นนาแล้วเพราะว่ามันมีแต่น้องชายเด้มันเขาบ่ได้นะ
โอ้ โดยโดยโดย
อยู่กับเขาแม่นะพวกหลานพวกนั้นเขาก็อยู่กับเขา
จ้าจ้า อ๋อตัดผมมาใหม่รอเนาะบัดนี้
เดิน
<laughs> ซื้อเรียบร้อยแล้วบ่น้องหล่ะอันนั้นน่ะ
โดย
ซื้อเรียบร้อยแล้วเสื้อผ้าอันอุปกรณ์การเรียนนะ
โดย โดย
อืมโดยโดยโดย พากันกินข้าวกินน้ำกับหยังจะได้มื้อนี้นะ
มื้อนี้นะว่า
โดย
ป้านแม่ไปหาอันเขียดและเขียดอังซ่าน้อยนึงว่ามาแล้วก็กันต้ม
อ๋อ
แก้วตอนเพลนน่ะ แก้วเขียด อืม
โดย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  จ้าจ้าเป็นตาแซ่บอยู่ดอก <laughs> ที่บ้านเรา
อืม หาเพราะว่ามีมันก็ไม่ได้หลายดอกเพราะว่าฝนตกแล้วไปหามันก็มีจะนี่ไปเลยมี
โดย
ว่าแล้วมันแรงแน่มีแต่ดำน้อยดำเน็กเนี่ยพอได้ไปกิน
โดยโดยโดย หากินไปเนาะอยู่บ้านเราจักสิหาหยัง
โดย แม่น
มีคำอยากแซ่บๆก็มีแต่ซื้อเท่านั้นมีแต่ใช้เงินเท่านั้น
แม่นมีแต่ซื้อมีแต่ใช้เงิน
แม่นถ้ามาหากิน
คนมาก็มีแต่หากินทำมันนอกมันหน้าเฮานั่นนี่แหละ
คืออยู่บ้านเรานั่นโอ๊ย ก็ยากไปคำว่าสิได้กินแซ่บๆ
ปลูกกระแปงไปแม่น
<laughs> ลมเนาะพี่น้อง
ลม
ลมแรงสองสามมื้อยันเบิดเดือนนี้นั่นอันสิเซาหนาว
หนาวแฮง
โดยโดยโดย ก็แล้วแต่เอื้อยเนาะบัดนี้
โดย
เอื้อยจัดแจง เริ่มลงมือเอื้อยสิลงมือมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อก็ จัดเด้อเอื้อยบัดนี้ก็
โดยโดย
มีแต่สิถามความรู้สึกของเอื้อยนะ
ไปเบิ่ง รู้สึกก็ได้ข่าวข่าวดีก็ดีใจแล้ว
<laughs> โดยโดยโดย
ใจแห้งอย่างน้อยก็มีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอุ้มชูซอยเหลือนะครอบครัวของ
อืม โดย มาพ้อเรามื้อแรกนี่เนาะ
เลย
เอื้อยก็คิดอยู่บ่เอื้อยว่าสิได้อยู่บ่มันแบบว่าจั่งใดล่ะ
ความรู้สึกบ่
แบบ แม่นคนบ่รู้จักกันน่ะนะเอื้อยแบบอยู่
แม่นแต่ว่าความรู้สึกก็เออตอนแรกก็ว่าคนรู้จักกันเนาะ
โดยโดย
ก็คิดว่าโอ้ยสิได้อยู่บ่ก็
อ๋อ
ก็ยังคิดอยู่โอ้ยเพิ่นก็คือสิใจบุญสุนทานอยู่แล้วอ่ะเพิ่นในจักมือนึง้เพิ่นก็สิต้องกลับมาเพิ่นก็สิซอยเฮาก็สิมีแหล้วผู้ใจบุญ
โอ จ้า โดยโดยโดย
มาซอยอุ้มสู้
โดยโดยว่าเป็นสิบมื้อพู้นใดเนาะเอื้อยน้อยเราจั่งได้กลับมาเนาะ
ซอยเหลือ โดยแม่นแล้ว
บ่ได้มีแววว่าสิได้กลับมาหาเลาเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
มันยามก็บ่ได้คิดคือกันว่าเอื้อยเลาสิไล่เนาะเพราะว่า
แต่มาได้ยินข่าวดีบัดนี้ก็รู้สึกดีใจแล้ว
ก็ เออ
ขอบขอบใจหลายๆว่ายาวเออที่ซอยครอบครัวของค่อยอ่าให้อยู่ดีมีแห้งด้วยกัน
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอื้อย อ่าเป็นบุญของเอื้อยเนาะ โดยโดยโดย เพราะว่าเรามาก็ อ๋อเป็นสิบมื้อพู้นใดสิได้มาหาเจ้าตอนนั้นน่ะ
แม่นแล้ว
เราก็ สำม้อยสำม้อยอยู่เขตอัน
เลย
ของเอื้อยน้อยเราว่าบ่มีแล้วเราว่าคือสิเบิดแล้วเราว่า
เลย
แล้วว่า อ่าครูบาเพิ่นติดต่อเรามาว่าเอ้าเคสนี้แต่หึงแล้วบ่เพิ่นว่า
เลย
แต่ว่าสิบมื้อ <laughs> ยังบ่ได้ไปช่วยเหลือเจ้าจักเทื่อ
เลย
เราโทรมาถามมื้อน่ะ ก็มีแต่ดีใจนำเลาแหล้วบัดนี้เนาะ
เลย
ก็ ใครกว่าอัน ไปอาศัย
อาศัย
เพิ่นอยู่อันนั้นแหละเนาะที่เอื้อยอยู่เนาะ
เพิ่นอยู่ แม่นแล้ว
เราก็ยังบ่ได้ไปย่างไปเบิ่งจักเทื่อเนาะพี่น้อง เป็นหลังหญ้าพี่น้อง ปึ๊บ นี่หลังเนาะ นี่เด้ หลังน้อยๆเองเนาะอ๋อน้อยๆเองตัวนี่เนาะเอื้อย
น้อย
ของเอื้อยอยู่นี่ อื
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ม โดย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 
แต่ไม่ได้มีน้ำอยู่ตรงนี้
น้ำก็บ่มีบ่ซะ
น้ำไม่มีมีแต่มาเอาพี่มือ
อ๋อเอื้อยต้องมาเอาน้ำอยู่พี่ไปมื้อกินพี่บัดนี้
อาบต้องอาบอยู่พี่เมื่อกินปุ้น
อื
เมื่อใส่อยู่ปุ้นเมื่อแล้วก็หาบเอา
ม โดยโดยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวมาบัดไหนเราสิย่างไปเบิ่งก่อน
เลย
เราก็ยังบ่ได้ย่างไปเบิ่งจักเทื่อเนาะพี่น้องหม้องที่เรานอนเราซนนะ อืมโดยโดยเอื้อยนี่ยังบ่ได้เข้าเมื้อนอนมื้อหยังอยู่บ้านเลยเนาะมีแต่อยู่พี่ตลอดแม่นบ่
บ่ไม่ได้นอนอยู่พี่เลย
อืมโดยมื้อนี้น้องหลาเข้าโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
โดยค่ะ
อ๋อแล้วเลิกแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดยโดย อืมดีใจบ่ไปอันโรงโรงเรียนมีหมู่แซวบ่
โดย
แซวว่าเสื้อผ้าอันนี้มาแต่ไสคือใหม่แท้คือคือเรือนหาสิถูกไฟไหม้แบบว่าไปเอาเสื้อผ้ามาแต่ไสใส่หมู่แซวอยู่บ่
โดย โดย
อืมน้องหลาว่าจั่งใดซะบัดนี้
ซื้อเอา
ซื้อเอาโอ
โดยบ่าวยาว้ให้เงินไปซื้อ
<laughs> โดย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 เออเนาะเอื้อยก็สอนลูกดีเนาะ
เลย
อืมบ่ค่อยขี้ดื้อขี้มึนนั่ง <laughs> รู้จักจักความตัวน่ะ
เลย
สายเวียกสายงานแม่ได้ละมั้งนี่ เฮ็ดหยังซอยแม่มาเลิกโรงเรียนมา
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวโอ้นึ่งข้าวก็เป็นบัดนี้เออ
โดย
อันนั้นแหละเฮือนในชานแล้วก็น้องหลาก็เลิกโรงเรียนมาก็ปลูกผักปลูกหญ้าเด้อรดผักรดหยังใส่แม่
โดย
<laughs>
สูบน้ำแต่เก่าแต่ที่เงินมีไม่ได้ไหมก็สูบน้ำหดน้ำซอยแม่นี่แหละตอนเช้ามา
อ๋อเพิ่นสูบน้ำให้
สูบเฮือแม่ก็เป็นผู้หิ้วไปหดเก่า
เอา โดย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  <laughs> ดีได้ซอยแม่ได้เนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่
อืมจักปีแล้วนะเอ้ย
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเนาะโอ้ โดยโดยโดย สิบเอ็ดปีอ๋อใหญ่เติบจ้ะเนาะ บัดลูก <laughs> ลูกเอายาว <coughs> คือว่านั่นลูกเราก็หาสิเก้าปีกว่าหนึงเนาะ <laughs> เออ
มันใหญ่กว่าแม่
อันนี้ก็มีแหละบัด
<laughs> เป็นว่าใหญ่กว่าแม่แล้วเขาเอาฮะว่า
เออ แต่คนขี้อายเนาะบ่ค่อยปากค่อยเว้า เลย ไปโรงเรียนปห้าบ่
โดย
ปห้าแล้วเนาะปีหน้าก็ขึ้นมแล้วนี่
โดย
ครบเบิดแล้วว่าอุปกรณ์บัด
โดย ครบหมดแล้ว
อ๋อ เหลือแต่อัน เรียนเก่งๆบัดนี้ <laughs> สิเรียนฮอดไสสิเรียนฮอดไส
โดย
เรียนฮอดไส
บ่รู้คือกัน
บ่รู้ความฝันอยากเป็นหยังจ๊ะ
เป็นทหาร
เป็นทหารโอ้คืออยากเป็นทหารนะขอถามหน่อยคืออยากเป็นทหาร
โดย อยากเป็น
แบบมักแบบใดมักแบบใดมักเป็นทหาร
มัก เป็นทหาร
มักเป็นทหารโอ้อยากใช้ชาติเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
<laughs> อยากรับใช้ประชาชนเนาะ ดูแลประชาชน โดยโดย ก็ดีใจนำเนาะอันไม้น่ะเอ้ยอ้ายเอาอยู่ไสเอ้ยไม้
ก็สิไปซื้ออยู่หานเขาไปแล้ว
<coughs> อืมไกลอยู่บ่
ค่ะ คุณแรกก็ไก่เติบแล้ว
ไกลเติบเนาะ
เลย
อืมเราก็ต้องถมดินก่อนแม่นบ่นี่ เอ้ยต้องคูนดินขึ้นก่อนแม่นบ่ อยู่ไร่นาอืมเริ่มเลยซะบัดเลิกโรงเรียนมาคูนขี้ดินใส่แม่เด้อบัดนี้เด้อปืน
แม่ <laughs> เลย
<laughs> ดีใจนำดีใจนำสิได้เรือนได้ชานแล้ว
คิดว่าสิได้
<laughs>
คิดเลยว่าสิได้หมู
อืม
วันแล้วแล้วแต่ก็ดีใจว่างัวได้ได้ใส่
โดยโดยโดยเราก็บ่คิดคือกันเอ้ย
รู้สึกดีใจหลายเลย น้อยก็มีผู้สนับสนุนช่วยเหลือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเลย
เพราะว่า โดย ก็แปลกอยู่เนาะ ก็แปลกอยู่เดะเพราะว่า แม่นอยู่ว่าเพิ่น ทำบุญทำศีลกันเนาะแต่ว่าคนเราบ่รู้จักกันเพิ่นช่วยได้ขนาดนี้เราว่าป๊าสุดยอดเดะ
แม่นแล้ว เพิ่นช่วยได้ขนาดนี้ถือว่าบุญ
แม่นแม่น
แล้ว บุญค่าแล้ว
แบบ ถ้าคนบ่รู้จักกันเอาให้แบบล้านสิบล้านซาวนี่ป๊ายังแบบ <laughs> ดีใจแรงอะ
แม่นก็ยังดีใจแฮงแล้วเพิ่นเมื่อเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเฮ็ดหลังบัดนี้แฮ่งดีใจและภูมิใจ
แม่นแม่นแม่น แม่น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  โดยโดย
ทั้งๆที่เราก็มีรู้จักกันเพิ่นก็ยังเฮือส่ำนี้
แม่น แม่นแม่น แบบอ่า
เพิ่นก็ยังช่วยเหลือ
แต่แบบ สุดยอดแล้วเนาะแบบ
แม่นแล้ว
ฝากเงินมาให้แบบว่าบ่ย้านแบบ ลักลอยเงินเพิ่นไปเฮ็ดนั่นอันนี้ <laughs> เพิ่นบ่ย้านเลยเนาะเพิ่นก็
เพิ่นบ่ได้ย้านช่วยเหลือเพิ่นก็ใจบุญอีหลี
ใจบุญใจดีพี่น้องเอ้ย อืม
ถือว่าเพิ่นกว้างเพิ่นขวาง
โดย โดยโดยโดย อ่ะโอเคถ้าจั่งใดแล้วเราสิมื้อนี้เราสิมอบเงินให้เอื้อยก่อนเด้อ
โดย
อ่าเริ่มลงมือกันเลยบัดนี้มื้ออื่น
โดย
มื้ออื่นบ่คือก็แล้วแต่เอื้อย
โดย
เอื้อยสิคูณสิขึ้นก่อนหรือว่าสิไปซื้อไม้ซื้อตอกมาก็แล้วแต่เอื้อยเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิมอบเงินให้ก่อนมื้อนี้
สร้างละ
<laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่ยาวสิมอบเงินให้เอื้อยน้อย เพื่อเอาไปซื้อไม้ซื้อหยังก่อนเนาะ ให้เราไปซื้อไม้ซื้อตอกก็บ่ยาวสิให้เอื้อยเรา ไปครึ่งหนึ่งก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ ถ้าอ่าเอื้อยบอกว่าบ่พอแล้วน้องเบิดเงินเงินก้อนนี้เบิดแล้วก็ เอื้อยก็ค่อยให้ผู้นั้นโทรหาเราเด้ออืมโดยโดยอ่าเดี๋ยวเรามอบให้มื้อนี้นะเป็นจำนวนเงินห้าล้านกีบเด้อเอื้อยเด้อ
โดย โดย
โดยโดย อ่าเอื้อยที่เอื้อยคิดจั่งใดที่ว่า เราบอกว่าสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้ตอนนั้นน่ะเอื้อยคิดเอื้อยเชื่ออยู่บ่ เอื้อยเชื่อเราอยู่บ่เชื่ออยู่ติ
เซอหั้นแหละ โดย
เอื้อยบ่คิดว่าเราสิตั๋วบ่
บ่ไม่คิดดอก
<laughs>
ไม่คิดว่าสิโตะได้เพราะว่าเซอมันอยู่
เอ อ ยันว่ายันว่าโอ้แม่นอยู่บ่นะ
อืมไม่คิดแล้วว่าสิโตะเนาะเซอมันในเบายาวนั่นแหละ
เออโดยโดย <laughs> โดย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 
เพราะว่าเพิ่นก็มีน้ำใจเคยซอยเหลือคนมาหลายๆคนมาแล้วหั้นนะคนตกทุกข์ได้ยาก
อื มโดยโดย โดยโดย
เห็นเพิ่นเฮามานี่ซอยนี่ก็ดีมุกดีใจแล้วนะ
อื มโดยโดยโดยก็
ก็คิดนั่นแหละ
ก็บ่ได้คิดว่าจะได้เฮ็ดเรือนหลัง <laughs> แบบนี้เนาะ
โดยก็ว่าคิดว่าสิได้เฮือนหลังนี้โดยก็คิดว่าแบบนั้นตอนแรกนะ
นึกว่าสิเป็นเรื่องข้าวเรื่องน้ำธรรมดาซื่อบ่อืมโดยโดยโดย
วันนี้โอ้ยเพิ่นมาซอยฮอดเฮือนได้ฮอดเฮือนฮอดซานบัดนี้ก็ดีมุกดีใจแล้ว
โดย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 
จะได้มีมองอยู่มองเศร้ากับลูก
จ้าจ้า ก็วันนี้เราสิบอกเอื้อยบัดนี้ว่าเจ้าของเงินนี่เป็นเงินไผ เนาะที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นน่ะ
โดย
เฉพาะในการเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเนาะเอื้อย
โดย
ชื่อเพิ่น อ่าชื่อเพิ่นน่ะ พ่อสายคำคำมีและครูบาเย็นเด้อเพิ่นอยู่ ประเทศนิวซีแลนด์เนาะ
โดย
เราอยากให้เอื้อยน่ะอ่าฝากขอบมกขอบใจเพิ่นอวยพรให้เพิ่นน่ะเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงนะเว้าซะนี่นะเอื้อยเนาะ ให้เอื้อยแหละเว้า
อืม
<laughs> เด้อเฮ้ย ฝากขอบมกขอบใจเพิ่นน่ะนะเอื้อย
ข้อยขอขอบใจหลายๆเด้อที่ซอยครอบครัวของข่อยในมื้อนี้ข่อยขอให้ครูบาเย็นมีสุขภาพแข็งแรง
โดยโดยโดย เป็นอายุมั่นขวัญยืนเนาะโดยโดยโดย
ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อสา
สาธุโดย
ธุ
อ่ะดีใจนำจ้ะเอื้อย
ดีใจคือกัน
<laughs> ดีใจดีใจนำที่ได้ รับเงินไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเนาะ
แม่นแล้วดีใจแล้ว
ก็เป็นเป็นเรื่องที่บ่คาดคิด
ไม่คิดว่าสิ ไม่คิดว่าสิได้แล้ว ไม่ว่าจะมีผู้มาซอยแล้วค่ะ
<laughs> เคยคน แบบว่า สูงสุดนี่คนบ่ค่อยรู้จักหน้าตากันนี่เอาเงินให้เอื้อยนี่เคยเท่าไหร่
แม่นแล้ว รู้สึกก็รู้สึกว่าดีใจแล้วเนาะ
อ๋อโดย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างน้อยเพิ่นก็มี
อันหั้นสิถามเอื้อยว่า เอื้อยบ่อันเอื้อยเคยรับเงินจากคนบ่รู้คนแปลกหน้านี่เคยได้รับจักเทื่ออยู่บ่เอื้อยแบบ
มีเคยแล้วในมาในชีวิตนี้
จักสิบซาวก็บ่เคยแม่นบ่
มีเคยเลย ในชีวิตนี้นะมีเคยมีแล้วเออหับมานะ
อืม โอ้โดยโดยโดย
อันนี้ทั้งๆที่มีหูจักกันเพิ่นก็ยังเอื้อเฟื้อเฮือซำนี้
โดยโดยโดย
ก็ถือว่าเป็นบุญของ
โดยโดย
ขน้อยแหล้ว
โดย <laughs> ก็หลายๆคนเนาะที่
ที่เพิ่นอุ้มสู้ซอยเหลือ
โดย เพิ่นก็มองเห็นนั่นแหละลำบากเพิ่นก็เลยอ่ะช่วยเหลือเข้ามา
แม่น
โดย อ่ะโอเคจั่งใดจ้ะเอื้อยมื้อนี้ก็
โดย
เราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อเถอะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เดี๋ยวก็จั่งว่ากันอีกทีเนาะเราก็สิได้เข้ามาเบิ่งอยู่ดอก
โดยโดย โดย
เข้ามาเบิ่งงานนั่นแหละอัปเดตเบิ่งงานเบิ่งหยังเนาะ
โดยโดย
แล้วก็เอื้อยก็อ่าคือเว้านะถ้าว่าเบิดเงินจากก้อนนี้น่ะได้โทรหาเราแหน่เด้อ
โดย
อ่าโอเคก็ ให้ ได้เรือนหลังใหญ่ๆงามๆงบเบิดน้อยๆเด้อ
โดย <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ
เด้อ <laughs> มาหยอกกันซื่อเนาะมันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องก็ส่ำงบเงินมีหั้นแหละโอเคโอเคจั่งใดก็อยู่ดีมีแรง
เออ เลย เลย
โอเคโอเค โอเค กลับกันเด้อบัดนี้สบายดีน้องหล่ากับเอื้อย
สบายดี
เด้อโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่ยาวก็ได้ อ่า มอบเงิน แล้วก็ถามความรู้สึกของ เอื้อยน้อย แล้วก็คือดีใจแล้วพี่น้องเนาะแต่สิคาดคิดว่าอัน สิมีผู้ใหญ่ใจดีเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เนาะ ก็ บ่คาดคิดคาดฝันคือกันเนาะเพราะว่าในชีวิตนี้ก็ อ่าเกิดมามีแต่เงินล้ำสิบล้ำซาวนี่ก็ยังบ่เคยได้จาก คนแปลกหน้าเนาะพี่น้องเนาะแต่นี่เฮ็ด หลายอันหลายอย่าง อ่าเรือนชานข้าวน้ำจำปากินเนาะก็ ถือว่าเป็นบุญของเราหลายพี่น้องสำหรับเอื้อยน้อยก็เนาะ ก็ สิลมอยู่เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า คือบ่ยาวบอกเนาะว่าอากาศมัน สองสามมื้อเนาะพี่น้องตอน ที่อากาศอ่าเริ่มหนาวหนาวเข้าหนาวเข้าพี่น้องคือสิเบิดเดือนนี้เนาะอากาศสิร้อนพี่น้องเอ้ยบ่ยาวคิดว่า บ่ยาวก็เซ็นน้ำไว้หลายมื้อแล้วพี่น้อง หลายมื้อแต่ว่าหนาวมาแล้วเนาะมีแต่ อ่าซิดใส่กระโตเล็กๆน้อยๆก็พอล้างหน้าก็พอพี่น้องเอ้ยหน้าก็บ่อยากล้างครับ ก็โอเคพี่น้องอ่ะบ่ยาวก็สิขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะเงินทั้งหมดทั้งมวลที่เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานน่ะก็จะเป็นเงินครูบาเย็นเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นมอบให้บ่ยาวมา อ่าปลูกสร้างเรือนให้เอื้อยน้อย อ่ะ อ่าและชื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อาพอสายคำคำมีเนาะและครูบาเย็นอยู่ประเทศนิวซีแลนด์เนาะพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นอ่าขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุสำหรับคลิปนี้บ่ยากก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะ ที่อ่าสนับสนุนช่องของบ่ยาวแล้วก็ฮักแพงบ่ยาวตลอดตลอดมาเนาะที่เป็นกำลังใจให้บ่ยาวตลอดตลอดมาก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนช่องของบ่ยาวมาฮอดจนถึงมื้อนี้เนาะ บ่ยาวขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนขอให้ร่ำรวยอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนเด้อ อ่าครอบครัวของอ่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็จงมีความสุขเนาะการงานรุ่งเรืองเด้อสาธุสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ให้พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะกดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวได้ทำคลิปคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขอลาอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วก็คือจะได้เจอกับบ่ยาวโอกาสหน้าก็คือคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขอตัวกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนสบายดี